อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรี Truemoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมเป็นแอปมาใหม่นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับผมเป็นแอปใหม่ที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับในส่วนของการสมัครการใช้งานต่างๆ สามารถดูวิธีการด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมได้ทำคลิปสอนการสมัครไปแล้วนั่นเองนะครับหรือใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมใครที่ยังไม่มีแอปรีบไปดาวน์โหลดนะครับส่วนใครที่ต้องการดาวน์โหลดกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับผมใช้แค่ หมื่น คะแนนเท่านั้นนะครับในการถอนเงินเนาะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอนเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนที่จะมาดูวิธีการใช้งานต่างๆนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมให้เรามากดที่รูปของฉันนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่าเบิกเงินนะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราทำการเลือกช่องทางอื่นๆนะครับหรือว่าเพิ่มวิธีการถอนเงินตรงนี้ก็ได้นะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีให้เราเลือกเป็น Truemoney Wallet นะครับแล้วก็เหรียญ ยู เอส ดี ที ผมแนะนำเป็น Truemoney Wallet และกันนะครับ ยู เอส ดี ที เนี่ยผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีกระเป๋านะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะครับผมเราก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับผมหนึ่งเป็นเบอร์ของ Wallet นะครับเราใช้เบอร์ไหนเราก็กรอกลงไปในช่องแรกนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมเราก็กรอกลงไปเลยนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Wallet ของเราจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับและก็อีเมลนะครับให้เราใส่ลงไปได้เลยนะอ่าโอเคนะครับผมพอเรากดยอมรับนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาตรงหน้าตาการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ หมื่น คะแนนนะครับผมจะเป็นเงินอยู่ที่ สามสิบห้า บาทไทยนะครับหรือประมาณหนึ่งดอลลาร์นั่นเองในการถอนเงินนะครับถ้าเรามีคะแนนเท่าไหร่เราก็ใส่ตามจำนวนคะแนนของเราได้เลยนะตอนนี้นะครับผมมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนผมก็จะทำการถอนทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะโอเคนะครับผมก็จะถอนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะครับผมเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทนะครับก็กดเบิกเงินได้เลยโอเคนะครับถอนเงินสำเร็จนะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผมจากที่ผมเคยถอนเงินจากแอปของค่ายนี้มาเนี่ยในส่วนของแอปอ่า Easy Money นะครับก็คือแอปก่อนหน้านี้ที่ได้ลงรีวิวไปนะครับก็ประมาณ ห หนึ่งถึงสอง วันนะครับเงินก็จะเข้าที่ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานในส่วนของแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับให้เรามากดที่เมนูหน้าแรกนะครับแล้วก็ดูที่แท็บเมนูตรงนี้นะครับแท็บเมนูตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับสำหรับการเช็คอินเนี่ยก็จะเป็นการรับคะแนนในแต่ละวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนาะเราสามารถกดเช็คอินนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้การเช็คอินนะครับผมจะเป็นการดู ad โฆษณานะครับหรือว่าวิดีโอนะครับเราก็กดดูได้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการทำในส่วนของภารกิจนะครับเราสามารถกดไปที่เพื่อที่จะทำภารกิจได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับของ True Money Wallet เนาะเราสามารถเข้าไปถอนกันได้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Dynamic นะครับแล้วก็การดูกระเป๋าเงินของเรานะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับผมในส่วนของแท็บเมนูต่อไปนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูแท็บเมนูตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับผมนี่ครับก็กดเข้าไปที่อันแรกเลยอันแรกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆหรือว่าแอปต่างๆเพื่อที่จะทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเนาะจะมีในส่วนของการดูวิดีโอโฆษณาด้วยนั่นเองเราสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับต่อไปอันที่สองนะครับผมรูปจอยเกมสีฟ้านะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนั่นเองนะครับก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราสามารถเข้าไปทำได้เลยเนาะก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดลองเข้าไปทำดูนะครับมีหลายแอปอยู่นะต่อไปอันที่สามนะครับตรงนี้จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมหมุนได้แปดครั้งนะครับก็ให้เรากด go เพื่อที่จะทำการหมุนได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้ให้เรากากบาทปิดไปเลยนะครับแล้วก็ออกไปนะครับผมวิธีการเล่นประมาณนี้นะต่อไปอันที่สี่นะครับผมที่เป็นสีเหลืองนะครับรูปถ้วยรางวัลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปหรือว่าติดตั้งแอปเกมต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับเราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับซึ่งได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมอ่ะลองเข้ามาดาวน์โหลดดูนะต่อไปสุดท้ายนะครับผมสีเขียวนะครับอันนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีงานเข้ามาเนาะต้องรองานนะครับให้เรานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเพื่อที่จะดูในส่วนของแท็บเมนูกิจกรรมนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีเมนูนะครับให้เรากดไปที่เมนู All นะครับก็คือมันจะรวมภารกิจทั้งหมดเข้ามาอยู่ที่เมนูนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันแรกนะครับผมดาวน์โหลดและลองใช้แอปเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อรับรางวัลห้าร้อยคะแนนเราสามารถติดตั้งหรือว่าลองดาวน์โหลดตรงนี้ได้กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราดูภารกิจนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งดาวน์โหลดเริ่มต้นนะครับสองเปิดแอปในวันถัดไปเนาะก็ใช้เวลาแค่สองวันนะครับในการใช้งานนะครับต่อมานะครับผมรับรางวัลมากมายนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกวันนะครับจะเป็นการรับคะแนนเนาะตัวนี้จะเป็นคะแนนเหรียญทองนะครับก็คือการดูวิดีโอและรับคะแนนดาวน์โหลดแอปและก็รับคะแนนนะครับผมเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับผมทำภารกิจตามหน้านี้ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะต่อไปก็เป็นแอปอื่นๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะ งานที่ง่ายที่สุดนะครับผมเราสามารถดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เข้าไปดูวิดีโอได้นะครับผมนี่ครับรับคะแนนเพิ่มเติมได้ภารกิจเป็นภาษาไทยนะดูแล้วก็ทำได้เลยนะครับแล้วก็ความหลากหลายนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับก็ลองดาวน์โหลดนะครับในส่วนของแอปที่เขาให้ดาวน์โหลดนะครับผมไม่น่าจะยากนะครับลองทำดูนะแล้วก็ยังมีแอปอื่นๆที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเข้าไปติดตั้งได้นะครับนี่ครับลองเข้ามาเล่นเข้ามาดูนะครับผมตรงนี้เลยด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปเกมต่างๆนะครับผมเราสามารถติดตั้งเกมตรงนี้เล่นทำภารกิจได้เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างเยอะอยู่ลองทำดูนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับเมนูที่ผมจะแนะนำนะครับตามนี้เลยนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมอ่าอันนี้อันนี้ผมไม่แนะนำนะอันนี้แนะนำให้เราทำนะครับเพราะว่ามันไม่มีโฆษณานะครับผมเดี๋ยวเราดูที่อันที่สองก่อนอันที่สองตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำภารกิจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องชวนเพื่อนนะครับเพื่อที่จะเข้ามาทำภารกิจเนาะตรงนี้เนี่ยจำนวนการกดสุ่มนะครับเหลือศูนย์ครั้งเราจะต้องชวนเพื่อนนะครับเพื่อที่จะลุ้นโชคหรือว่าลุ้นรับสิทธิ์ในการลุ้นโชคนะเราจะต้องไปกดกดชวนเพื่อนนะหรือว่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมตรงนี้เนี่ยมีระยะเวลาสิบวันนะครับก็คือเราจะต้องทำภารกิจอย่างเช่นการดูวิดีโอนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ OK Spin นะครับผม Tap Join นะครับเชิญเพื่อนหนึ่งร้อยคนนะเราต้องทำภารกิจตรงนี้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับลองมาทำดูนะนะครับ Add Join OK Spin นะครับกดเข้าไปทำได้เลยเขาก็จะมีการดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับผมนะครับ OK Spin นะครับผมตรงนี้นะครับลองเข้าไปทำดูได้ประมาณนี้นะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับก็กดชวนเพื่อนตรงนี้ได้เลยการเชิญเพื่อนนะครับผมตรงนี้ไม่ได้บังคับเนาะถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเติมเนี่ยเราก็ไปแนะนำเพื่อนต่อได้การแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลในการแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ถอนเงินได้นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับผมก็ลองไปทำแล้วก็ลองถอนดูเนาะตามนี้ได้เลยนะครับถ้าผมได้รับเงินแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ